สวัสดีค่ะ นี่เราจะมาถอนกล้าข้าวพันธุ์ชิฮิคาริพันธุ์ญี่ปุ่นจะไปลองปลูกมั้ง ชิฮิคาริ ว่าซั่น ลองปลูกลองปลูก หามันมีราคาเนาะ เขาไทยว่ามีราคาปลูกเขาญี่ปุ่นดีกว่าไหม ต้องถอนค่อยๆถอน แล้วมันสิขาด ต้นแข็งแรงมาก บ่ได้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ล้วน สมัยนี้เขาบ่ใส่ปุ๋ยละ ลองดูเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่เขา ไม่ต้องใส่ เพราะว่าปุ๋ยมันแพงจัง แม่ เกษตรกรตายอย่างเดียว น้ำมันก็ขึ้น ไฟก็ขึ้น ขึ้นคักขึ้นแน่ ชาวนาตาดำๆ บ่มีงานเฮ็ด แล้วเงินไสล่ะ แม่นแล้วหมู่เจ้าเป็นเศรษฐีเนาะ ซื้อนั่นซื้อนี่ได้ คนเขาทำมาหากินเช้าค่ำ หากินเช้าค่ำวันละกี่บาท สามร้อยบาท ไหนจะค่าน้ำมัน ไหนจะค่า กับข้าว ไหนจะค่า ไม่ได้กลับบ้านสักบาทเลย เดี๋ยวสิไปหาคนไทยเป็นหนี้เฮ็ดจั่งใด เออ คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า นี่ถอนกล้า ไปดำก่อน เพื่อได้ราคาข้าวโลละห้าร้อยบาท ข้าวญี่ปุ่นโลละห้าร้อยนะคะ นี่ ซื้อมา ไม่ถึงโลเลย แต่ข้อยก็สิลองปลูกมันไปซั่นแหละ แบบทดลองไปเรื่อยๆ ข้อยบ่แม่นด็อกเตอร์ดอก แต่ข้อยจบ ป.หก ซื่อๆ ข้อยก็อยากลอง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้รับคลิปใหม่ๆที่แจ้งเตือน ขอบคุณค่ะ